บักอธิชาติ มึงเต้นดีๆแน่
อธิชาค่ะบ่แม่นอธิชาติเนาะ ได้ปะ
ได้อยู่ ขอเต้นไหมเชียง
ก็ สิมะ
เออ
ปะ
ปันทลี เฮามีเรื่องสิให้ตัวซอยว่ะ
มีหยังล่ะสรพงษ์
มีเงินบ่จักร้อยให้เฮายืมแหน่ ปันทาลี เฮาเดือดร้อนอีหลีเพื่อน คันเฮาหาไปคืนเขาบ่ได้เขาตีเฮาแท้ ได้บ่เพื่อน เฮาขอสา เฮาเดือดร้อนอีหลี ขอบใจหลายๆเพื่อนเดี๋ยวเฮาบ่ได้โตนี่เฮาตายอีหลีขอบใจหลายๆ
แล้วโตสิคืนเฮาเมื่อใดล่ะ
มื้ออื่นนี่แหละเพื่อน เฮาสิฟ้าวหามาคืนตัวเลยอีหลีขอบใจหลายๆเพื่อนขอบใจหลายๆ
ปันทาลี มาเบิ่งนี่ อิหยัง บักสรพงษ์มันเอาเงินเธอไปเลี้ยงหน้าหมูนี่ เบิ่ง นี่ บักสมหวังมันโพดว่า ขอบคุณป๋าสรพงษ์วันนี้อิ่มหนำสำราญ เงินมึงคักๆนี่ ให้มันยืมเฮ็ดหยัง ฮะ เบิ่งนี่
เออนวดดีๆ เดี๋ยวจะน่าเลี้ยงขนมอีก เอ้ยบ่นั่นเส้นน้ำไก่ดีเขาซุปเรียบร้อย
เอาครับ
ดีเลี้ยงขนมอีก
กูบอกแล้วว่าอย่าให้มันยืม มึงก็เสือกกู ไปเอาคืน
ไป บักสรพงษ์ ใส่เงิน
บ่มีบ่หนีบ่จ่าย
เป็นหยังต้องเฮ็ดจังซี่ ใส่ตัวบอกว่าเดือดร้อน
เห็นบ่กูบอกแล้วว่าอย่าให้มัน
ห่วย กูได้บอกให้สูซัวให้กูยืมล่ะ ไปไปไปหนีมึงเกะกะแถวนี้ไกลกูตื่น
เราคือสถานี
เฮ้ย บีบภาษาหยังของมึงมา พุ่นไปล้างถ้วยพุ่นอย่าใส่ยากน้ำกูเลี้ยงมึงแล้วเป็นลูกน้องนั่น บอกนั่นพอแล้วน้ำไก่เอาไปขังไว้ ไปให้น้ำบุญ อย่าง เดี๋ยว กูเปลี่ยนใจแล้ว มึงมาบีบอะไรกูนี่มามามา มา กูซื้อน้ำเลี้ยงหมูสูสองคนหมูสูงยังบ่สำนึกอีกบ่
มึงยังมีหนามภูมิใจอยู่นะ เงินที่มึงไปโกงอีปันธารีมาน่ะบ่ งาโตเมีย
ให้สิอยู่กูอยู่กูบ่อยู่
ไปเลยไปตายเสียกับไป
ปันธาลี มื้อนี้เฮากับบักสมหวัง มาขอโทษตัว เฮามีเงินผู้ละ20 บาท มาทดแทนบักกะสรพงษ์ที่มันยืมไป
มันยืมไปเป็นร้อย มูสูเอามาคืนคนละ20 บาทนี่นะ
ก็เราสองคนมีส่ำนี้
บ่เป็นหยังดอก มันบ่แม่นความผิดของหมู่โต เฮาก็เป็นหมู่กันคือเก่า
โอ๊ะ จักเล่นนะไดซุปสูนี่โอ๊ย
เลี้ยงแม่
สนับสนุนละครคุณธรรมโดย โรงน้ำแข็งชัยสุดา น้ำแข็งเย็นทุกก้อน รถแห่พีทีมิวสิกเฟสติวัล ประกิตแท็กเตอร์ ชงชาคาเฟ่ ผลิตโดยเพียวโปรดักชั่น